สวัสดีครับ นี่ก็เป็นชิบะผจญภัย อีกแล้วเหรอ <laughs> เนาะ วันนี้ก็กำลังจะไปชั้น 5 นะผมตอนนี้ผมอยู่ที่ยูเนียนมอลล์ ผมมางานของ Pixela Destiny วันนี้ก็แบบมาเก็บบรรยากาศนิดหน่อยนะผมก็มีชิบะจะตามมาอีก ก็เห็นว่าจะเป็น เจ้าต้น122แล้วก็ฮอยซิล่าแล้วก็ ลิตเติ้ลเคนะครับผม เรามาถึงแล้วนะครับผมกับDestiny อะไรนะ Sugary Charm นะครับผม นี่ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอพวกเพื่อนผมมาก่อนนะ นี่ก็บรรยากาศ นะฮะ เดี๋ยวรอเดินข้างในดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเจอกัน นะฮะ นี่ก็ได้ giveaway มาเป็นน้องเฟียกับ เมโลนี่ นะครับก็ สวยนะสวยมากสวยมาก อันนี้มันเป็นชุดประมาณเป็นธีมอะไรนะ
อันนี้จะเป็นธีมชุดในของขวัญครับ
อ๋อ
ชุดช่วงวันเกิด อันนี้จะเป็นชุดแบบว่าเทศกาลของทางยุโรป
โอเคสวยมากผมก็ใครผ่านมาก็แวะมารับกันได้ผมอันนี้ ไม่ใช่ของผมผมไม่ได้เป็นคนแจกนะ <laughs> อันนี้เป็นของนี่พี่คนนี้นะครับผม
จารินครับจารินครับ
จาริลินนะครับผมมารับกันได้นะครับน่ารักมาก หมอขิงเจอกันเฉยเลย <laughs> นี่หมอขิงเขา represent สิ่งนี้มากเลยเนาะ
เราจะได้ไม่ลืมวันไม่ลืมเดือนเนาะ
จริง
เราจะได้คิดถึง
ใช่ใช่
ทุกวัน
ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบอันนี้นะมันแบบเนี่ยอย่างอันเนี้ยเห็นไหมมันจะบอกเป็นวันเกิดใครอะไรไงเนี่ยมันจะบอกหมดเลย โอ้แล้วคือสี่หนุ่มอ่ะ แบบเดือนนี้คนนึงเดือนนี้คนนึงอันนี้คน <laughs> คือแบบเรียงกันสี่คนเลยอ่ะ <laughs> ดีดีดี
ปฏิทินที่ดีเราจะได้ไม่ลืมว่าวันไหนเป็นวันเกิดของใคร
ใช่ใช่ครับผม การ์ดสุ่ม นี่ ใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ใครเขาเรียกว่าอะไรใครรู้บอกหน่อย <laughs> นะ นี่ก็จะเป็นการ์ดลายเซ็นด้วยนะฮะ นี่ก็เป็น standee นะ นี่ก็เป็นฐาน standee จะมีลายเซ็นด้วย สวยมากนะฮะ มีหมอน นะนี่ก็จะเป็นบรรดาการ์ดสุ่มอะคริลิก เนี่ยก็จะขายกันตรงนี้ นะฮะ สุดยอดเลย อันนี้ใคร <laughs> บิสกิตไบ <laughs> ฟีด นี่ บัตร meet นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนเช็คอินก็คือถ้าใครซื้อบัตรนี้ก็จะได้เจ้านี้ด้วยเนาะ
อันนี้เป็นกิจกรรมครับผมอันนี้แจกฟรีเลยตัวนี้แจกฟรีเลย
นี่
สามารถแจกฟรีแล้วก็รับไปได้เลยนะครับ
อ๋อ ก็คือเรา ติดแฮชแท็กนี้แล้วก็ได้โปสการ์ดไปนี้ไปนะฮะ
ใช่ครับผม
โอ้สวยสวยสวย นะครับก็ตามนี้อันนี้ก็จะเป็นบัตรที่เป็นตัว special นะครับผม
ใช่ค่ะ
โอเค ตามนี้เลยนะครับนี่เรียบร้อยครับผมก็นี่ได้มาแล้วนะครับเป็นโปสการ์ด นะฮะก็แค่ถ้าใครมาก็เนี่ย โพสต์ลง Twitter หรืออะไรก็ได้แล้วก็ติดแฮชแท็กอันนี้ก็ได้เลย1ใบฟรีๆข้างในงานนะครับผมก็ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ต่อแถวเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้อง meet นะครับผมก็รอกันอยู่ นี่ ครับ อันนี้ก็เป็น โซนของร้านคุกกี้นะฮะ
ยอดเงินหนู
นี่โอ้เยอะมากเลยนะ นี่พี่กิมมัสกิมนะฮะโอ้มีลายเซ็นด้วยนะอันนี้จะเป็น standee ที่สำหรับเอาไว้ประมูลแน่ๆนะฮะ อันนี้ก็คือคุกกี้เสี่ยงทาย120 บาทนะครับ ก็คือ เราหยิบมาหนึ่งแล้วมันก็จะมีการ์ดอันนี้แถมให้ด้วย มี SSR ด้วยนะครับขออนุญาตถ่ายตอนหยิบก่อนนะครับ นี่ครับผมนี่เราซื้อ อันนี้คือสามารถเลือกหยิบได้เลยเนาะ
สามารถเลือกได้เลยค่ะ สองชุดนะคะ
มันก็จะมีอยู่2กองอะเนาะ
หนึ่งชุดนะคะได้ค่ะหยิบได้เลยนะคะคุกกี้ของชิโร่
ชุดละ 120 บาทนะถือว่าถูกนะ แล้วก็การ์ดสามารถเลือกได้ใบหนึ่ง
ใช่ค่ะหยิบได้เลยหยิบกองนี้ก็ได้กองนี้ก็ได้ค่ะ
นี่อันนี้แวะมาที่ห้อง fan game room นะครับผมก็จะอารมณ์เหมือนกับพวกเขาเรียกว่าอะไรอะแฟนพันธุ์แท้อะเนาะ นี่ ก็จะ อารมณ์ประมาณนี้นะ นี่ อันนี้
ผีเสื้อประจำตัวของเซฟมีทั้งหมดกี่ตัวชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง อ่า
โอ้สุดยอดครับผม
ใน Official Teaser Pixela Destiny พี่กิมพูดคำว่าอะไรครับ
ราคา 50 บาทนะครับผม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยไปดูได้
นี่ครับผมทีมงานเราโคตรช่วยเลยครับ <laughs> นี่ก็ ข้างในนะ เขาก็จะแยก ไว้นะครับว่าจะเป็นของใครอะไรยังไงนะ ตามนี้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหพวกกู๊ด นี่ เยอะมากนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกอย่างนี้ก็เป็นกู๊ดวันเกิด นี่นะครับนี่ บิสกิตไบต์นะ <laughs> เรามาอยู่กันอีกที่หนึ่งนะครับผมนี่ ลายเซ็นของคุณเซฟนะฮะ ก็เป็นโซน เวิร์กช็อปนะฮะ เขาก็จะให้แบบทำสร้อย แล้วพวงกุญแจอะไรประมาณนี้นะเขาก็จะให้เราเลือกว่านี่ เลือกชิ้นส่วนอะไรเอาไปประกอบ ประมาณนี้นะก็จะมีสาย ของให้ตามนี้เลย นะฮะแล้วเขาก็ ให้เอาไปทำบนโต๊ะเวิร์กช็อปที่อยู่ตรงนู้นนี่ นะฮะตามสะดวกเลยนะครับ นี่โซนโดยรวมของ งาน Destiny 1 ปี นะฮะ นี่ ดูดีมากนะครับโอเคปิดลาไปด้วยพี่เซฟของเรา <laughs> นี่ แก
เราเอามาเพื่อเอาของฟรี เอ
เฮ้ย
อย่าสั่นอย่าสั่นมือย่างสั่น
อุ้ย สวยสวยน่ารักน่ารัก
อันนี้คือถือว่าแรไหมครับ แรนะครับ
ถ้าเดี๋ยวนะมันจะมี อ๋อนี่ให้ดูก่อน มันจะมี3ตัว3 tier
เอาละ
ใช่ไหมมัน3 tier เนาะ อ๋อ อันบนสุดนี่ก็คือ ที่สุดแล้ว
เอาละครับใส่ลำบากอีกแล้ว
ใส่ดีๆใส่ดี
ๆและสั่นด้วยตัวนี้
ๆนี่ตามนี้ครับผม
แล้วก็
ครับผม นี่อันนี้ก็ไปที่ไปยันที่ได้มาครับผม
เขาบอกว่ากินได้นะคุณรู้ป่ะเขาบอกว่ากินได้
จริงดิ คุณลองมา
โทษนะให้ติดกิ๊บ
ดีกว่ามาผูกกระเป๋า
เอาละครับ
ได้ของอะไรบ้างนะ
อย่าหยาบเยอะเดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เยอะไม่เอา อุ้ย
โอ้แว่นไม่เข้าเลย
โอเคพอ นี่
น่ารักมาก
เฮ้ยหนูจะติด vlog ป่ะเนี่ย
ติด
ไม่เห็นหน้าไงไม่เห็นหน้าไง
แค่มือแนะนำตัวหน่อยเป็นใครแนะนำตัวหน่อย
เป็น
คนสวยคนหนึ่ง
ถูกค่ะ
จริง
ไอเพราะอยู่เป็น
ไอ้พออยู่เป็น
แต่ว่าอยากได้เมมอื่นไหมมีอยู่สี่เมมเพราะว่าพี่กิน
เฮ้ยสวยสวย
ข้าคือเซียนปะการัง
เซียนปะการัง
จุดสูงสุดของปะการัง
ผมอาจจะอยู่คนละด้าน
อ๋อนี่เป็น
อันนี้ก็ให้ด้วย
อันนี้คือ giveaway หมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
ใช่
น่ารักมาก
ได้แล้ว
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศก่อนที่ stage จะเริ่มนะครับผมก็คนมารอกันเยอะเลย นี่ ตามนี้ เนาะ
เป็น new model
สวัสดีผมคุกกี้มัทฉะไอซิ่ง
ผมคุกกี้รสส้มคาราเมลมาแล้วครับ
สนใจรับตาฉัน หรือจะรสซากุระดังโกะดีครับ
ใครเธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นหนึ่งเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆ
แต่ฉันก็รู้ใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจที่ฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางดวงดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามาขัดขวางเลยไม่เลือกเธอ มันเป็นเพราะเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด
นี่ครับผม จ่ายจริงนะครับ
ไม่เซ็นเซอร์นะ นี่ครับ
เป็นหนึ่งชุดนะคะ
จ่ายจริงด้วยครับผม120 บาทนะครับ
ได้เลยค่ะ
หยิบอันไหนก็ได้เหรอ
อันไหนก็ได้เลยค่ะ
อันไหนก็ได้ครับ
ขวาร้ายซ้ายดี อันนี้
อ๋อโอเค
แล้วก็
อันนี้
แล้วก็อันนี้
ไม่อันนี้
แล้วก็การ์ดหนึ่งใบค่ะกล่องไหนก็ได้
กองนี้
เปิดเลยเปิดเลยมาดูเลยมาดูเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ชุน
วันนี้มาหาพี่ชุนนะคุณได้พี่ชุนดีป่ะ
นี่อันนี้เป็นวันที่เหมาะสมที่สุดในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ อันนี้ก็เป็นคุกกี้ที่คุณต้นได้มาผมเป็น คุณเซฟไฟเนาะ
เขาไว้เก็บสะสมหรือเอาไว้กินอ่ะ
กินได้เนี่ย
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
เดี๋ยวค่อยกินยังไม่กล้ากินเลย
ต้องเก็บดีๆ
นี่สุดยอด สวยมาก สิ่งที่ผมชอบที่สุดแหละก็คงจะเป็นเจ้านี่เลยอ่ะบัตรเครดิตอันเนี้ยคือมันเหมือนมากอ่ะ คือแบบถ้าผมเอาไปใช้จริงนี่ <laughs> จะได้ไหมเนี่ย ครับผม ไปหาอะไรกินกันนะครับเพราะว่าหิว
จะไปกินไก่จะไปกินไก่
เฮ้ยเขาเรียกว่าพายไก่คุณ คุณเรียกว่าไก่ทอดไม่ได้ สั่งเลย เฮ้ยข้าวมันไก่หมด นี่ เอาละครับนี่คือ ร้าน คุณ
ไม่ใช่ผม ไม่ได้กิน
ของแล้วมันจะเป็นของใคร
นี่ของก็มีซื้อสองกล่อง
ใช่ที่ไหนผมอยู่นี่ นี่ครับผมกับบรรดาเค
น่าจะเป็นเบอร์เกอร์แหละใช่ไหม
นี่ก็ข้าว ไก่
นี่ผมไม่ได้ซื้อไก่ผมซื้อชาร์จนี่
หมอซื้อแค่นั้นใช่ไหม
ซื้อแค่นี้เอง และอันนี้คืออะไร
เราไม่ค่อยหิว
กล่องไอ้นี่ไงกล่องมันไอ้นี่ดันไว้เฉย
โอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันกินข้าวกันก่อนครับ นี่
โอ้ยกินข้าวดีกว่า
ครับกินข้าวกันครับครับเดี๋ยวเจอกัน
มีไหมก็ที่นี่แหละ
มาครับผมอันนี้ก็ร้านไอติมมีเฉวยนะผมก็คงจบกันประมาณนี้นี่แหละครับผมเดี๋ยวไปซื้อกันก่อน ปิดเทปชิบะผจญภัย EP 3ป่ะ <laughs> นั่นแหละ
EP อะไรก็ไม่รู้
นั่นแหละโอเคขอบคุณมากครับบ๊ายบายเจอกันเทปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย